แชมป์โลก
วิ่งเหนื่อยยังไม่ออก
เหงื่อยังไม่ออกเลย
อ่ะพร้อมนะครับ
วิ่งแก้บน
จะไปวิ่งก่อนอ่ะพร้อมยัง
ต้องไปวิ่งแก้บนอีก
ครับ
บนมาเยอะด้วย9 รอบ
อ่ะสายดาราตะวันฉายยังไงบ้างน้องวันนี้จบไวเกินคาด
ครับสวัสดีครับ ก็เตรียมตัวมา โหซ้อมหนักมากเลย ผมกดดันครับนอนไม่หลับวันนี้ก็ไม่นอนเลยตั้งแต่เมื่อคืน ผมไม่ได้บอกใครนอนไม่หลับก็ เครียดกดดันแบบว่าไม่อยากทำให้ใครผิดหวังอะไรเงี้ยไม่อยากผิดหวังตัวเองด้วยครับ ก็เตรียมตัวมาดีซ้อมทุกอย่าง
ซ้อมมาทั้งหมด เท่าไหร่กี่เดือน
กี่เดือนน้อง
3 เดือน
3 เดือนแล้วนอนไม่หลับไปกี่วัน
เป็นอาทิตย์
เป็นอาทิตย์
เป็นอาทิตย์เลยอ่ะ โอ้โห
ช่วยเล่าจังหวะที่เตะหนะครับ
เออ
มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
คือจังหวะผมอะผมถ้าเขาแยบมาผมจะหวด ผมว่าเขาผมไม่อยากให้เขาวัดระยะได้ก็ถีบ
อ๋อ
หวดถีบพอจังหวะที่ผมออกข้างผมก็ติวกับเทรนเนอร์หวังมาตลอด
อ๋อ
จะหวดขาก็กดทั้งแข้งเนี่ยกดคือว่าเขาแรงมาผมก็แรงไปแค่นี้ไม่มีอะไร
คือแผนวางไว้อย่างนั้นใช่ไหมคือ
ครับเตรียมมา
ใช้เรียกว่าใช้ตีนวัดระยะไม่ให้เขาวัดระยะหมัด
ครับ
เพราะเราระวังหมัดอย่างเดียว
ใช่ครับเพราะเขาไม่บังผมก็รู้ว่าเขาไม่บังแน่ เขาปล่อยให้ผมเตะผมก็เตะยัดเลย
รู้ว่าไม่บาง เออ
คิดไหมว่าเกมจะจบเร็วขนาดนี้เนาะ
ไม่เห็นมีตวัด
ฮะ
คิดไหมว่าเกมจะจบเร็วขนาดนี้
ไม่คิดเลยผมอยากให้มันจบนานกว่านี้ไม่จริงผมอยากให้
อยากจะได้ดูเดือดหน่อยฮะ
เออทำไมทำไมทำไม
ผมอยาก
มันจะได้ดูเดือดด้วย
อยากโฟกัสพอดี
ผมว่าผมเตรียม
บน
นะ
มาซ้อมมาเยอะอะผมว่า
ใช่ใช่
มันจะฉาบฉวยมันจะแบบ
นะ
โชว์สเต็ปหน่อยอะไรที่ซ้อมมานานอะไรเงี้ย
ถามถึงช็อตที่เราเตะขาเนี่ยคิดว่าพอเตะปุ๊บเนี่ยเราคิดว่า
อืม
มันเกิดผลไหม
ผมว่าไฟนี้ผมเล่นที่ On Track เยอะ เล่นเขาเรียกว่าอะไร ยิมที่เขาเป็นสปอนเซอร์ผมเป็นโค้ชรีลอยเขาสอนผมเรื่องพละกำลังขาผมทำให้ผม อาวุธหนักมากขึ้น
นี่เราตั้งใจจะเตะขาเขาน็อกหรือตั้งใจจะเตะก้านคอน็อก
ผม มีขา มีคอ มีหมัด มีศอก ผมเตรียมมากับ
อ๋อเตรียมหมดเนี่ย
เทรนเนอร์ผมทุกวันเราเตรียมมา แต่ลูกเน้นขาเยอะ
เออ
คิดว่าถ้าเกมยืดเยื้อในเกมจะออกมารูปแบบไหนครับน้อง
เอาไปเลย
คิดว่ามีนับ มีน็อกได้ ผมหาจังหวะ ผมเห็น จังหวะหลวมๆอะไรหลายๆอย่างมาขึ้นไป
จังหวะไหนบ้างน้องที่เราดู
เขาไม่บัง
อ๋อได้ทำไม
โอ้นี่เป็นจุดบอดที่เรามองเห็นเลยคือเขาไม่บังเรา
ครับ
เพราะว่าเขาตั้งใจจะโถมหมัดอย่างเดียว
เราก็คิดว่าอาวุธเราก็ไม่เบาไปกว่าเขาอย่างเงี้ย
แล้วต่อยมาเนี่ยที่เราต่อยมาเกมเนี้ยไม่รู้กี่วินะถึงนาทีแบบไม่แน่ใจ
19 วิ
ไม่น่า
แต่พี่แต่
แล้วล่ะตกลง 49อ่ะ
อะไรครับ
49 วิเร็ว
19 วิ
ประมาณกี่วิมัน
สุดไหม
เขาบอก 49 วิ
จบประมาณนี้ 49 ป่ะฮะ
ผมไม่รู้ เลยครับ
ไม่รู้
เหรอ
19
เราโดนหมัดเขาป่ะเอางี้เราโดนหมัดเขาไหม
ยังไม่โดนเลยครับ
ไม่โดนโดนอะไรบ้างอย่างนี้ดีกว่าโดนอะไรบ้าง
ไม่โดนเลยเหรอ
เขาก็ทิ้งทั้งหมัดมาก็หลบออกได้เลยครับ
สรุปแล้วไม่โดนอะไรเลย
ยังไม่โดน
ยังไม่โดนเลย
โอ้ยังไม่โดนอะไรเลยอ่ะก็ไม่รู้ แล้วนี่
ตัวอะไรครับ
โดนมานึกไม่ออก
จำไม่ได้
ไม่ออก วันนี้ชกต่อยังได้เลยนะ
พยายามนึก
ชกต่อได้นะ
ชกต่อได้เลยเย็นนี้ชกต่อ
ชกต่อได้นะ
อันนี้ไม่ได้นอนมาทั้งวันเลยอ่ะเนี่ยทั้งคืนเลยอ่ะ
ไม่นอนเลยครับเครียดแล้ว
โอ้โหเครียดเลยอ่ะ
ถ้าพูดถึงอนาคตครับต่อไป
ก็ ยังไม่รู้เลยครับก็รอเขาโปรโมเตอร์เขาเสนอมาอะไรก็พร้อมต่อยทุกคนครับไม่แน่ว่าจะไปคิกบ็อกซิ่งครับ
อืม อ๋อ
นี่พูดถึงคิกบ็อกซิ่งแล้วนะ
ครับ
ครับ
กำลังจะพูดถึงชิงกิฟเปล่า
ก็อยากมวยไทยคือว่าไม่ได้พูดถึงเขาหรอกครับ
เฮ้ย
คือว่าพูดตามตรง เรา ยังไม่ถึงเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเร็วเกินไปที่จะเจอเขาในไฟหน้า
อ๋อก็ต้อง
ครับมันเร็วเกินไปให้ผม
หาประสบการณ์ก่อน
คือว่าประสบการณ์คิกบ็อกซิ่งเนี่ยผมยังไม่มีไม่ค่อยเคยต่อยก็ไม่เท่าไหร่ผมสู้เขาไม่ได้หลายอย่างที่อยู่เป็นรองเขาผมขอ ทำเวลาเก็บฟอร์มอีกสักหน่อย ครับ ที่ว่าตอนนี้มันยังเร็วเกินไปถ้าจะเจอเขา
ถ้าเป็นไฟหน้าถ้าต่อยในแบบคิกบ็อกซิ่งก็กับใครก็ได้
กับใครก็ได้ก็อยากต่อย
ที่อันดับรองมานะ
คือว่าในใจก็มวยไทยเนี่ยใครจะมา
จริง
ต่อยผมจริงพันผมพร้อมเจอทุกคนแต่ในใจก็อยากมีเข็มขัด คิกบ็อกซิ่งอยากลองอะไรที่แบบ อยากลองคิกบ็อกซิ่งด้วยอะไรเงี้ย
ท้าทายสิ่งใหม่
ความฝันครับก็อยากมีสองเส้นไว้สองข้างอะไรเงี้ยก็มีเป็นแค่ความฝันของเราอยากจะฝันไว้จะได้มีแรงไปข้างหน้าเวลาซ้อมเหนื่อยจะได้รู้ว่าเหนื่อยเพราะอะไร
ๆล่ะ อ๋อ คือยังเท่ไม่พอเส้นเดียวต้องขออีกเส้นหนึ่ง อ่า
เอาพี่ถามนิดนึงถ้าเราเป็นสมมุติเราเป็นคนประกบคู่อะ
ครับ
ในฐานะเป็นถ้าเราเป็นคนประกบคู่ตอนนี้เราควรจะเจอใครถ้าเป็นมวยไทย
นึกไม่ออกเลยพี่
อืมก็ว่า
ไม่รู้
ศรีชัยเป็นไงศรีชัยเป็นไง
ก็คุยกันอยู่ครับเราพี่เขาบอกไม่ต่อยน้องแล้วนะผมผมไม่ต่อยพี่ก็เล็บไปกันนะคือว่าเรานับถือกันครับ ถ้าเขาให้เจอกันก็คงต้องเจอกันหนีกันไม่ได้
เตะด้วยความนับถือก็จะเจอกันโอเค
ครับผม
ก็ต้องบอกว่า ความท้าทายในคิกบ็อกซิ่งวันนี้นี่ก็เป็นที่เป็นเพื่อนร่วมค่ายที่เราเคยซ้อมด้วยกันเสมาเพชรเขาก็หันเหไปคิกบ็อกซิ่งนะ
ใช่
เห็นเขาต่อยไหมวันนี้ได้ดูไหม
ดูครับ
ยังไงบ้าง
ก็ต่อยดีครับก็ เขาก็กังวลผมอยู่ว่าเขากลัวพันสองเลยครับแม่ต่อยคิกบ็อกซิ่งนานอะไรเงี้ย
อืม
กติกาอะไรมันหลายอย่างเกี่ยวขาอะไรไม่ได้ เพราะว่าคิกบ็อกซิ่งไม่เหมือนมวยไทย
อืม
มันต่างกัน
คืออากาศซ้อมต่างกันไหมคิดว่า
ต้องเปลี่ยน หลายอย่างต้องมีพละกำลังเยอะกว่านี้
ถามนิดนึงครับมันจะมีมวยรอบ openweight
ครับ
มีการทาบทางถึงเราหรือยังครับ
อย่างครับคือว่าถ้าเป็นมวยไทยหมดเลยอะ มวยไทยหมดเลยมวยไทยอะไรเงี้ยถ้าไม่รวม MMA ด้วยมันต่างกันถ้าเป็นมวยไทยกันมวยไทยมันก็น่าลงแต่ในใจอะ มีเพื่อนพ้องมาลงด้วยเงี้ยก็ไม่อยากเจอบางทีอาจารย์คนเดียวกันอะไรเงี้ยเราก็ ไม่อยากลง
กำลังจะหมายถึง
ก็ อยากเน้นโฟกัสเรื่องคิกบ็อกซิ่งกับมวยไทย อยากเน้นโฟกัสตรงนี้มากกว่า
น้ำหนักนี้เป็นไงครับ
โอเคครับขนาดนี้โอเค
ไม่ต้องเพิ่ม weight คือกำลังพอดีใช่ไหมตอนนี้
happy มา65ก็ bye bye ไม่ไหว
แต่ถ้าเพิ่มไปอีกอะ
70 โอเคครับ
ถ้าเพิ่มอีกอะ77อะ
อย่าเลยครับแค่นี้
อย่าเลย อย่าเลยนะโอเค
แล้วคิดว่าจะเตรียมฉลองยังไงบ้างเนี่ยครั้งนี้รู้สึกมันสบายเหลือเกินเนี่ย ผิวปากให้ ผิวปากไว้ดิ
ไม่รู้ฉลองไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีฉลองไว้ที่หลังเดี๋ยว
ฉลองไว้ทีหลัง
เห็น
แก้บน
เอาตังค์เก็บไว้ก่อน
ครับ เห็นเมื่อกี้เข้ามาได้บอกว่าจะไปวิ่งได้บนอะไรไว้บ้างเนาะ
บนสถานที่ไหมบนเยอะครับบอกไม่ได้ครับเดี๋ยว
อ๋อบอกไม่ได้
บอกไม่ได้ด้วย
หลักๆก็คือที่นี่
ครับ
บอกไม่ได้
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมนับถือหลายๆองค์หลายๆอย่าง
ที่เวทีนี่แหละ
อ๋อบนไว้แสดงว่าเครียดมากเลยนะเนี่ยจริงไหมว่า
ครับ ใช่ครับบนทุกไฟครับมันทำให้เรามีกำลังใจ
ไม่เกิน อืม
ไฟต์นี้ถือว่าเป็น ไฟต์แรกที่ได้เงินรางวัลเยอะขนาดนี้
ไฟสองครับ
ไฟต์สองครับวันนี้ก็ถือว่าโบนัสแตกด้วยแล้วก็ค่าตัวเนี่ยก็หลายๆคนอาจจะรู้แล้วล่ะค่าตัวค่อนข้างจะสูงเลย
จะบวกโบนัสอีก50,000 เหรียญ
ครับ
ก็ประมาณน่าจะประมาณกำลังนับคิดอยู่เลยเนี่ยห้า
บอกได้ไหม
5 ล้าน 7
เนี่ย
ไม่รู้แต่ว่าก็สูงอ่ะ
บอก นี่กำลังคิดอยู่ในใจประมาณเท่าไหร่เนี่ย5 ล้านแล้วไปแบ่งให้ใครบ้างจะเอาตังค์ไปแบ่งใครบ้าง
ก็มีทางค่ายมีเทรนเนอร์ผมก็แบ่งกัน
อยากขอบคุณใครบ้างน้องวันนี้
ก็อยากขอบคุณลูกพี่แล้วก็เทรนเนอร์สมหวังที่ขาดไม่ได้แล้ว
อืม
ก็ติวเหนื่อยกันทุกวันนะอยู่ข้างหลังก็เหนื่อยทุกวัน
ครับผม
หวังเต็มที่อยู่แล้ว
โอเค
พี่หวังเข้าเฟรมหน่อยพี่
ขอบคุณ แฟนคลับทุกคนที่มาเชียร์เป็นกำลังใจให้ก็
อ่า
ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณ On Track ที่เป็นสปอนเซอร์ผมยิมผมเป็นยิมของที่เขาแนะนำมาเนี่ย ขอบคุณโค้ช หลายๆคนดีลอยแล้วก็โค้ชคิวแล้วก็โค้ชนายหลายๆคน ขอบคุณมากครับไม่รู้จะพูดอะไรก็
ครับ
จริงใจก็พอ
เมื่อกี้ได้คุยอะไรกับเสี่ยแขกหรือยังครับวันนี้ หลังเกม
คุยบอกผมบอกว่าพี่ไม่ทันเหนื่อยเลยอะไรเงี้ยผมยังไม่ได้โชว์อะไรเลยพี่บอกดีแล้ว
ลูกพี่ก็กดดันไม่แพ้กับเรา
พี่น่าจะนอนไม่หลับเหมือนผม
อ่ะน้องสุดท้ายเลย
ทิ้งตัวเป็น
ทั่วประเทศแฟนมวยวันนี้ก็ถือว่าสมหวัง
ครับ
กันทั่วหน้าเลยฝากอะไรคำสุดท้ายหาแฟนมวยหน่อย
ก็ ขอบคุณFC แฟนคลับทุกคนมากๆแล้วก็พี่สื่อมวลชนทุกๆคนขอบคุณที่ เป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณมากที่ติดตามไม่ได้ต่อยไทยแล้วก็ ไม่ได้ต่อยไทยแล้วก็มาต่อยไทยครั้งนี้ก็ โอ้พลัง FC พลังแฟนคลับเยอะมากขอบคุณมาก
ครับผมครับ
โอเค
โอเคครับผม
นี่บังตัวดีนะ
ครับ
โอ้ย
ก็ถือว่าอ่ะหนาแน่นเลยครับวันนี้
ลายล้างจริง
ถ่ายรูป
เป็นบังเลย บังก็เยอะอยู่พอแรงนะ
ครับถ่ายรูปได้ครับ
ได้ครับผมโอเคครับ
แค่
นี่กับแฟนคลับขอถ่ายด้วย ขโมยซีนหมดเลย
เสียกลับแล้วกลับแล้ว เดี๋ยวใกล้ไปพ่อน้อย
นึกว่าเดินนานกว่านี้หน่อย
ไม่รู้เข้าค่ายออกจากค่ายครับ
จบเร็วมาก